สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราในวันนี้เรามีโอกาสได้มาพูดถึงปืนสั้นยอดนิยมรุ่นปี สองพันยี่สิบหก อย่าง Glock สิบเก้า เวอร์ชั่นใหม่ที่หลายคนรอคอยโดยในรีวิวนี้ผมจะพาไปรู้จักรูปลักษณ์ภายนอก สมรรถนะการออกแบบภายในหรือการจัดวางส่วนประกอบ จุดขายเฉพาะตัวราคาและบทสรุปทั้งหมดในย่อหน้าเดียวเพื่อใช้งานสำหรับบทวิจารณ์แบบวิดีโอที่ชัดเจนและครบถ้วนเริ่มจาก Exterior หรือรูปลักษณ์ภายนอก Glock สิบเก้า ยังคงเอกลักษณ์กรอบโพลิเมอร์ที่ทนทานและน้ำหนักเบา แต่เวอร์ชัน สองพันยี่สิบหก ปรับรายละเอียดผิวสัมผัสของซุ้มกัดและร่องนิ้วมือให้จับถนัดขึ้น เส้นสายยังคงเรียบง่ายไม่หวือหวา เหมาะกับการพกพาแบบ conceal หรือเปิดเผย ตัวลำกล้องมีการเคลือบผิวแบบใหม่ที่ช่วยลดสะท้อนและทนต่อการกัดกร่อน บอดี้มีขนาดกระทัดรัดกว่า Glock รุ่นเต็มไซส์แต่ไม่เล็กจนเสียความมั่นคงในการจับส่วนการจัดวางระบบจุดเล็งยังคงรองรับออปชั่นติดตั้ง guide dot หรือ optic ขนาดเล็ก ทำให้ผู้ใช้สามารถปรับแต่งตามความชอบได้ Performance หรือสมรรถนะโดยรวม Glock สิบเก้า ยังคงใช้ระบบยิงแบบ Striker Fire ที่ขึ้นชื่อเรื่องความน่าเชื่อถือและความเรียบง่ายของกลไก เวอร์ชัน สองพันยี่สิบหก ให้การย้อนกลับที่จัดการได้ดีขึ้นเมื่อยิงต่อเนื่องโดยสปริงและระบบกันสะเทือนภายในได้รับการปรับจูนเพื่อลดแรงถีบเล็กน้อยทำให้การควบคุมในการยิงชุดสั้นๆดีขึ้นนอกจากนี้ความแม่นยำในระยะใกล้ถึงกลางยังคงอยู่ในระดับสูงซึ่งเหมาะกับการใช้งานป้องกันตัวหรือการฝึกซ้อมทั่วไป ระบบแมกกาซีนมาตรฐานให้ความจุที่เพียงพอและการเปลี่ยนแม็กทำได้รวดเร็ว ส่วนความทนทานต่อสภาพแวดล้อมและความน่าเชื่อถือภายใต้การใช้งานหนักยังคงเป็นจุดแข็งของ Glock โดยรวมแล้วประสิทธิภาพตรงตามความคาดหวังของผู้ใช้ที่ต้องการปืนใช้งานได้จริงไม่ใช่ของโชว์ interior หรือการออกแบบภายในเมื่อพูดถึงภายในผมหมายถึงการวางระบบภายใน ตัวล็อกลั่นและการออกแบบ cockpit สำหรับผู้ใช้ Glock สิบเก้า สองพันยี่สิบหก ปรับปรุงสัดส่วนของกรอบภายในเพื่อให้การยึดชิ้นส่วนแน่นขึ้นลดการสั่นสะเทือนระหว่างชิ้นส่วนภายในที่อาจส่งผลต่อความแม่นยำในระยะยาว ชุดซุ่มเล็งและชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องถูกออกแบบให้เปลี่ยนและบำรุงรักษาได้สะดวกโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษ ซึ่งตอบโจทย์คนที่ชอบดูแลปืนด้วยตัวเองโดยไม่ซับซ้อน ระบบนิรภัยภายในยังคงเรียบง่ายตามแนวทางของ Glock แต่ได้รับการตรวจสอบเพิ่มขึ้นเพื่อความมั่นใจเมื่อพกพา Unique Selling Point หรือจุดขายเฉพาะตัวของรุ่นนี้มีหลายด้านที่โดดเด่นได้แก่ความน่าเชื่อถือในสถานการณ์จริงที่ยังคงเป็นหัวใจของ Glock ความกระทัดรัดที่เหมาะกับการพกพาทั้งแบบซ่อนและเปิดเผย พร้อมตัวเลือกการปรับแต่งที่ยืดหยุ่นทั้งเรื่องซ็อกเก็ตออปติคอ ฝาปลายลำกล้อง และการเปลี่ยนปลอกมือเพื่อให้เข้ากับมือผู้ใช้แต่ละคน อีกทั้งวัสดุเคลือบผิวที่ทนต่อรอยขีดข่วนและการกัดกร่อนทำให้ดูแลรักษาง่ายในระยะยาว นอกจากนี้การที่ชิ้นส่วนและอุปกรณ์เสริมทั่วไปของ Glock มีให้เลือกมากมายในตลาดก็ถือเป็นข้อได้เปรียบเชิงนิเวศที่สำคัญ Price หรือเรื่องราคาสำหรับตลาดปี สองพันยี่สิบหก ราคาจำหน่ายปลีกจะแตกต่างกันตามภูมิภาคและกฎระเบียบ แต่โดยรวม Glock สิบเก้า เวอร์ชันใหม่นี้วางตำแหน่งในระดับกลางถึงสูงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นพื้นฐาน เนื่องจากมีการอัปเกรดวัสดุและการปรับจูนภายใน ราคาจะสะท้อนถึงความคุ้มค่าในแง่ขององค์การใช้งานจริงและความทนทาน หากคุณมองหาปืนสั้นที่ใช้งานได้ยาวนานและมีเครือข่ายอุปกรณ์เสริมรองรับ ราคาที่ต้องจ่ายมักจะรับได้เมื่อคำนึงถึงค่าใช้จ่ายระยะยาวและความน่าเชื่อถือ แต่หากงบจำกัดอาจมีทางเลือกที่ถูกกว่าในตลาดซึ่งแลกมาด้วยฟีเจอร์หรือวัสดุที่ด้อยกว่าเล็กน้อย จุดที่ควรพิจารณาเพิ่มเติมคือค่าบริการหลังการขายและการเข้าถึงอะไหล่ในประเทศของคุณ ซึ่งอาจส่งผลต่อความคุ้มค่าระยะยาว Conclusion หรือบทสรุปสั้นๆก่อนจะปิดคลิป Glock สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบหก เป็นปืนสั้นที่ผสมผสานความคลาสสิกของแบรนด์เข้ากับการอัปเดตเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้ใช้งานได้สะดวกขึ้นและทนทานขึ้น เหมาะกับผู้ใช้ตั้งแต่ผู้ที่ต้องการปืนพกป้องกันตัวไปจนถึงนักยิงที่เน้นการฝึกซ้อมประจำ แม้ว่าจะไม่ใช่ปืนราคาประหยัดที่สุดในตลาด แต่ความน่าเชื่อถือการรองรับอุปกรณ์เสริมและการออกแบบที่ใช้งานจริงทำให้มันเป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งสำหรับคนที่ต้องการลงทุนในอุปกรณ์ที่ใช้ได้ยาวนาน หากคุณชอบรีวิวแบบละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์บอกผมว่าคุณอยากให้ผมทดสอบส่วนไหนของ Glock สิบเก้า เวอร์ชันนี้ในวิดีโอถัดไปขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ